ครับวันนี้วันนี้9เดือน2องตมอยีที่สามามครับบทที่สิบแปดบนหาราาเมตาใหญ่เยงมีตัังนีกังธมยังปะคะวาสวะอียังยานติเทตาวะนี่ตะอานาตปิที่ตะอารามีตัตะโขปะคะวาพิภัวมันเตติโวติพาพันเตติเตภูปะวโตปัจจัตวตุปะควาอีต อาวุจจะเนตายาพิกเวเจโตวิมุตติยาอัสสีตายาพิวิตตายาภาุลิตายายานิกาตายาวัตุปตายะอนุทิตายะปาริกิตายะสุตัมลัตตาญาอกาตาตานิสังตาปาติจังขาจัตปนิเอกาตาตัสุขังสุปาติสุขังปาฏิภูมิคตินะปาปะกลงสุติมากปาปะติ นโนุานังบิโยตุอะมนุตานังบิโยติเทวตารักกันตินาตะภะติวาวิสังวาตังสังวาการมติตุวะปังจิตังสมาภิยะติโมวะวันโนวิปัสสินาติอะสามุโนกาลังกะโรติอุตาลังอะปะภิมันโตภูมะโลภูปาโคโหติเมตายาภิภูเกเว เอตุวิมต <sun> ิยาอาตาวิตาอาภาวิตาญาอุริกตายาญาณิกตาาวัตถุตายาอนุทิตายาปาริติตายาปุมาราคายาอิเมอารทะอะติมิสังปาติตังอาอาติอานุวัตโสพัฒนามิตตาเตโตโนติอติโตริโตพัฒนามิตตาเตโตโนติอติปิตาพัฒนามิตตาเตโตโนติ အတိဟာကာလီအနောတိသောရနာမေတ္တာတေတောယောတိပိဋကဟာကာလီအောတိသောရနာမေတ္တာတေတောယောတိပိဋကအတိဟာကာလီဒီတာရနာမေတ္တာတေတောယောတိကာဟာကာလီအနောတိကောဝရမေဘာရေသောယောတိကာဟာကာလီအောတိသောရနာမေတ္တာတေတောယောတိကာဟာကာလီဒီစာနာမေတ္တာတေတောယောတိကာတော်မေပစ္စကာလီအနောတိသောရနာမေတ္တာတေတောယောတိ เปตตาอวลาปิยาปัจานิาตุภีร์ปานังแมรตุเปปานาอวลาปิยาัจานิาตุภีปานังแมรตุเปปุตาอวลาปิยาปัจจานิาตุภีรปานังแมรตุเปุลาอวลาปิยาปัจจานิาตุภีรปานังแมรตุตเปอัมตาวะปาปันาอวลาปิยาปัจจานิตุภีปนังรตุอินีปะจานาลีอนุทิปตาตาตเตตุติกิตาภีรปานาลีอนุทิตาตโตเปตุตติ ปะปะพิยาบุญญาภิญญาพุทธเจ้าพิญญาภิญญาพุทธเจ้าเมื่อคือแบบที่พิญญาเวลาพิญญาพุทธเจ้าพิญญาภิญญาพุทธเจ้าเมื่อคือแบบที่อันเนี่ยเวลาพิญญาพุทธเจ้าพิญญาภิญญาพุทธเจ้าเมื่อคือแบบที่อันเนี่ยเวลาพิญญาพุทธเจ้าพิญญาภิญญาพุทธเจ้าเมื่อคือแบบที่อันเนี่ยเวลาพิญญาพุทธเจ้าพิญญาภิญญาพุทธเจ้าเมื่อคือแบบที่อันเนี่ยเวลาพิญญาพุทธเจ้าพิญญาภิญญาพุทธเจ้าเมื่อคือแบบที่อันเนี่ยเวลาพิญญาพุทธเจ้าพิญญาภิญญาพุทธเจ้าเมื่อคือ ปิยปัจจานิการตุกิยตานาม่อันโตตักพิวตักพินายาโน่งที่สายยาสัตาเวลาปิยปัจจานิกาตุกิยตานาำไม่อันโตตักพีวตระยาโน่งที่สายยาสัตตาเวลาปิยปัจจานิกาตุกิยตานาม่อันโตตักพิวทักพินายาโน่งที่สายยาสัตตาเวลาปิยปัจจานิการตุกิยาตาน้ำไม่อันโตตักพิว

ဒီ၌ရာပါနာမိနာဘုရားပြာဇာတိကာတုပြညာနာမေတုသတ်သည်ဗာတိမာယာနုတိသာယာပါနာမိနာဒီရပစာတိကာတုပြေကာနမေတုတောတပီတို့တရိယာနုတိသာယာပါနာအဝေလာပြေအပစာတိကာတုပြေကာနမေတု ตัเตะที่นยานีตยาปานาเวลาวิยาปจานิกาตุิีาตานามะตตตะที่นยยตยปานาเวลาพิยาปิจานิกาตยตานามะตตัุปวิมยะทยาปานาเวลาิยาจานิกาตุเิยาตานามะตุตักเตุระที่ยาตที่ต่ยัปุตตาเวลาพิยาปจานิกาตุิีาตานามะตตเปุระยะที่ต่ยาบปุตตาเวลาิยาปจานิกาตุเิีาตานามะตุตตะอุตระยะที่ต่ยะปุตตา เวลาปิยบัจชาใิการถูกียตานเวรตุตัเปรกินายที่สายาปูตาเวลาปิยญาิกาาตานเรตุตัเปรูราติียะนุที่สายยาปูตาเวลาปิยญาใิการุูกาตานเตุตัดเปรปิายะนุที่สายาปูตาเวลาปิยบัญาในการยตานเมตุตัเปรกินายะนุที่สายาปูตา เวลาเบียปานการตุียตาหนังแมนตุตัเปีที่มายาที่สายะาพูตาเวลาเบียปาใการตุียตานังแมตุตาเปปาทีมายาที่สายะาพูตาเวลาเบียปานกาตุตานังแมตุตปปาที่มายาที่ตายยาพูลาเวลาเบียปจาในการตุกบียตานงแมตุตาปีปที่มายาที่สายยาพคลาเวลาเบียปิชาในการตุเบียตาหนังกางตุตาเตุ ตะปีตะกี i นายาที่ส่ยาบุกลาเวลาพิยาปานิตุปิยาตานมวยานตุุที่มยานุที่สยาบุกลาเวลาพิยาปานิตุปิยาตานรมวยานตุปฏิยานุที่สยาุกเวลาพยาปานิาตุปิยาตานยานตุอุตระยานุที่ส่ยาบุกเวลาพยาปานิาตุปิยาตานานตุตะตีายาที่สยาุกลเวลาพยาปานิาตุปิยาตานานตุ တပိဥပါတိမယတိရာယပုက္ခာအဝလာပိယပစ္စန္နိကာသေယပာရကနာတော။ပတိဥနာတိမယတိရာယအတ္တဘာဝဝရိယပနာဝေလာပိယပစ္စန္နိကာသုညတနာမယံတောတပိပတိမယတိရာယအတ္တဘာဝဝရိယပနာဝေလာပိယပစ္စန္နိကာသုညတနာမယံတောတပိဥတရယိယရာယအတ္တဘာဝဝရိယပနာဝေလာပိယပစ္စန္နိကာသုညတနာမယံတောတပိတတိရာယတိရာယအတ္တဘာဝ มยานาเวลาพิยาปัญญาในการถูยตานา้ตุเปีปาที่มายานุทิศยะตาภวะมยานาเวลาพิยาปัญญาในการถูยตานา้ตุเปปาที่มายานุทิศยะตาภวะมยานาเวลาพิยาปัญญาในการถยตานัมนตุตเปียตยานุทิศยะตาภวะมยานาเวลาพิยาปัญญาในการถยตานั้นตัวะเปียิตะยานุทิศายะตาภวะ ปัาปาเวลาปัาาในการสุญากาำแม่ตตะปีที่มยาที่สายาตภาวะปัาปัาเวลาปญาปัญญาในการสุญากานำแตตะีบุระทา่ไม่ยาที่สายยาที่เวลาปปัญญาในการสุญญาานำแตุ ตับเพียปัจจัยไมยาที่สายใหญ่ทย่โอเวลาปิยาปัญญาในธาตุปิยาตาลนัมเบียตุต nah, ับเพียตั้่ยากที่ายอเวลาปิยาปัญจาในธาตุกิยาตานัเบยันตุตับเพียราณที่ยากที่สายใที่เวลลาิยาปัญนตุปิยาตานัเบยันตุตับเพียปัจจัที่สายใ่ที่วลลาปิยาปัญญานตุปิยาตานัเบยันตุ ตัวตัระยะนที่สายย่ที่โยเวลาพิยาปิจานะตุกิยาตานามัตัตัาจีนรยะนที่สายย่ที่โยเวลาพิยาปิจานีคตุกิยาตานามัตัวตัดีิมีไมยะที่สายย่ที่โยเวลาพิยาปจานีคตุกิยาตานามัตัพวบาย a ีไมยะที่สายย่าที่โยเวลาพิยาปานีตนมต ตัพเตโพรัติมัยยติสายยาปุริสาเวลาปิยาบจานิกาตสุเตานามาตุวตัพเตปฏิมายาติสายยาปุริสาเวลาปิยาบจานิกาตสุเตานามาตุวตัพเตอุตรายาติสายยาปุริสาเวลาปิยาบจานิกาตสุเตานามาตุวตัพเตตะกินายาติสายยาปุริสาเวลาปิยาบจานิกาตสุเตานามาตุวตัพเตโพรัตุมัยยะนุที่สายยาปุริสาเวลาปิยาบจานิกาตสุเตานามาตุวตัพเตปฏิมายาะนุที่สายยาปุริสาเวลาปิยาบจานิกาตสุเตานามาตัว ตัดตอุตตรายานทีสายาปริษาเวลาพยาบานุญาตุยาตานามาอตุตัดตีทกิณยาโนที่สายาปุริษาเวลา สัปุราทิมายาท่สายานานิยาวลาิยาจานิกาตุิยนาเมยตุสัเิมายาท่สายานานิยาวลาิยาปจานิกาตุภิยะนาเมยตุสัเอุตรายาทิสายานานิยาวลาิยาจานิกาตุิยนาเมยตุสัพเรายาท่สายานานิยาวลาิยาจานิกาตุภิยนาเมยตุสัปราทิมายาทีทสยานานิยาวลาภิยาจานิกาตุิยนาเมยต tapi tadi maya nanti saya dan ini aula ria bacaan dia dan nama itu tapi tadi yang di saya nanti aula ria bacaan dia dan nama itu tapi tadi yang nanti saya nanti aula ria bacaan dia dan nama itu tapi ini maya tadi saya nanti aula ria bacaan dia dan nama itu tapi maya di tadi saya Yeah, เวลาปิยาปจานิกาตุปยะตานเมยานตุตปิปุลาธิมัยยะที่ัายามนุต่าเวลาปิยาปจานิกาตุปิตานเมยานตุตปิปุตรยาที่ตายะมนุต่าเวลาปิยาปจานิกาตุปยตานเมยนตุติตระยาที่ายามนนตาเวลาปิยาปจานิกาตุวียตานเมยนตุ

ตาเปปมายาที่สยาวินาบดิกาเวลาปิยาปจานิกาตุภียตนามอนตุตเปิมยาที่ใสยาวินาบดิกาเวลาปิยจานิกาตุียตนามนตุตเปุตรยาที่ใสยาวินาบดิกาเวลาปิยจานิกาตุียตนามนตุตเปลัมยาที่สยาวินาบดิกาเวลาปิยาปจานิกาตุียตนามอนตุตาเปปมายาโนที่ใสยาวินาบิกาเวลาปิยปจานิกาตุียตนามันตุตาเป๋ปายาโนที่ใสยาวินาบิกาเวลาปิยจานิกาตุียตนามนต ตัิตกรยานที่สยงนาปฏิกาเวลาพยปัญญาตปยมินาที่สายางิีนาปฏิกาเวลาพิยปัญญานิ迦ปิยตานมาตัดผิวิมที่สายาาปฏิกาเวลาพิยาปัญญานิ迦ตปิยตามยาตัิปาิมาที่สายานาปฏิกาเวลาพิยปัญญานตปิยตานามาตัวอิเมติหิตาสหาการิหิตางานนเจโตที่มัทติต่าปีต่งตัณ ปีคานังวัเอตาวาอปีคานายะอุปาคาตาวัจเจตาวาอนุปาคาเตนะสังตาปางวัจเจตาวาสังตาเปนะปาริยาตานะวัจเจตาวาอปาริยตานาวิหาสังวัจเจตาวาเหตายาตาเปีสันตาเนเวริโนโหตุมา เวริโนตุจิโนตุมาตุจิโนตุจิตาหุตุมาตุจิตาตาติอินิอัตตาการิตบะตบเตตาเมตตายติเมตตาตังังตตังเกตาตติเตโทตัมอายะปปตาริยุธาเมหิมติปิมุติตาเนปตาจัตเจโตวิมุติญาติเมเจเตมุติเมตาพมาวิหารารานิติปา iya yuk iwata yuk sosona kata tukan pata jani tukaya yang pata jani kaya tukan pata jani tuka utu tapi di panik no ita wata kaya ini tanpa tangguh tanpa tang tanpe kewamu kan to tanpa tanpa di iya kanan tak kan

ตีเนรักันบรรามีตะปโะตสีตะุตาเวลาปตะละปฏิรางเรียงวลังกระหลานตางาตเตเจนะรักกันบรนตามีตประตูห้าตะีวุตาวลาปตะปฏิเจรางเรียงวลังกระหานตางาตเตเจนะรักกันบรรดาี อัโเจตปุตาวละตาเกนังยังะังตัติเจนะละขันามิตัปโตเปตีบุตาวปตาเกนังยังะรังตังตติเจนะละขันวนอันดามิตัปโตโดยอนุภาพแห่งตัจจารที่ฐานั้นว่าแห่งความเบียและนองสององการบูชาบรรนาตายด้วยการ ัวแต่ยายมนพระตูดพระบลีและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านายเปี่ยมยุนล้อมขอให้้นจากทุกภัยทั้งภวเขหอให้ทราบเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยที่เทวดาทั้งหลายโปรดอนุธนาในการตัวแต่ยายนมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อนิโรแล้วโปรดอนมวยวันให้แก่ข้าพเจ้านายเปี่ยมยุนล้อมนากีวันกันล้อมก็ควกันล้อมก็ควรแจ่ง รครอบครัวคงแก้วรครอบค,ร,คร,าารัวสีใจครอบครัวเจนกระจ่างและเจ้ากรรนายวรของข้าพเจ้าทุกคนและคนที่ข้าพเจ้านึงถึงแล้วาัตถุมงคลมาพิจายยอดเศรษฐีเหินยอดเศรษฐีเดยนไม่โบแต่แต่จนวัตถุมงคลน้ำพุที่ดำติงไม่ตั้งขงึ้นได้เปลีย่ยนด้วนว่างหรือว่าลิฟต์จงต้งองเล็นับติดตัวการด้วยเธอ